แต่ดิฉันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำนวนที่ วิทยากรที่ถูกคัดเลือกให้รำหน้าพระที่นั่ง ขณะที่พอเรารำกันเสร็จนะคะ ทุกคนก็มานั่งตรงนี้ก็จะมีทั้งผู้อำนวยการฝึก 3-4 ท่านนะคะแล้วก็วิทยากรลูกเสือคือตัวดิฉันเองนะคะที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ หลังจากที่รำเสร็จแล้วนะคะท่านก็ ปลาบปลื้มมากค่ะมานั่งตรงหน้าดิฉันพอดี ท่านกล่าวนะคะเสียงไพเราะมากเลยนะคะ ถามว่า พูดก่อนค่ะว่ารำสวยมากจ้ะ ซ้อมกันนานไหมจ๊ะ ลูกคนนี้หมายถึงว่าสมเด็จ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ค่ะสมัยนั้นค่ะลูกคนนี้เขาชอบรำ วันหลังจะส่งมาซ้อมรำด้วยนะจ๊ะ ประทับใจมากยังก้องอยู่ในหูดิฉันตลอดเวลาเลยค่ะ นะคะนี่คือความประทับใจที่สุดในชีวิตแล้วก็รับเสด็จหลายครั้งแต่มีรูปเดียวที่ ได้ขยายนี่แหละค่ะค่ะ